ดีอ่าน้องดาวมาเบิ่งดิตัวอีหยังอันนี้นะตัวแค่น้องดาว ป้า
ขอใหม่ก่อนเอ้า
ตัวแค่น้องดาว น้องดาวเห็นบ่นั่น ตัวแค่ ป้าตัว ทุกคน ตั้งแต่เข้ามาสวนในสวนสวนจตุจักรนี่บ่เคยเห็นเลย
มาแต่แรกบ่เคยเห็นนะมันมามันไม่เห็น
ตัวจระเข้ทุกคน อย่าไปมันสิบ่ไล่คบเขาบ่ โอ้ ป้าทุกคน ตัวแค่ตัวแค่บ่หรือตัวยัง เอ้าเอ้า
แล่น
เอ้า
บ้านเฮาเอิ้นแล่น
แล่นบ่โอ้ยเขาเลยคิดว่าตัวแค่
ลงแล้วลงแล้ว
ป้าทุกคน โอ้
คือแค่เห็นเลย
คือแค่แห้งอันนี้ค่อยเห็นตอนที่แรกค่อยว่าแค่ได้ไอโบ
อ๋อลอยน้ำไหวแห้ง
ไอโบเขาถามนี่
ว่า
อันโตแลนนี่อยู่บ้านเฮาเพิ่นบ่ได้กินบ่อยู่เมืองไทยนี่
อยู่เมืองไทยเนี่ยเพิ่นก็ที่ว่าเป็นสัตว์ที่แบบว่า ขาดสิเว้าแล้วก็ อาจจะมีคนกินอยู่นะ
บ่
แต่ตอนนี้เพิ่นบ่กินกันแล้วเด้
โอ้ถ้าอยู่บ้านเฮานี่เห็นแบบนี้เขาพากันไล่คุบเอาได้
อุ้ย
เขาเอาไปเขาเอาไปลาบเขาว่าเขาเอาไปขายพร้อมแม่นเอาไปลาบแลนเนาะ
แม่นลาบอุ้ยแซ่บเด้อ
เคยกินบ่
เคยกินเธอนึง
โอ้น้องดาวเคยกินสบายดีน้องดาว
สบายดี ซีนมันก็คือว่าคือกินซีนไก่
บ่
แต่ว่ามันสีเด้งกว่ามันสีแน่นกว่า
โอ้แต่ว่า สาวผู้ไทยนี่บ่เคยกินได้
คนไทยมันบ่กินเด้
เคยเห็นตั้งแต่เขากิน
โอ้
โอ้
น้องดาวก็เคยกินเธอนึง
โอ้ย
อาบน้ำคน
ป้า
กินเธอนึงแล้วก็ไม่ได้กินอีกเลย
คิดว่าแค่เลยเนาะ แซ่บบ่ สุดยอดอีหลี
หางแบบ
เห็นเห็นตอนที่หนึ่งค่อยว่าแค่เลยค่อยว่าจระเข้นะ
เออมามาตลอดแต่ว่าหากเห็นนะหากเห็นเธอนี้
แม่นไอโบว่าคนไทยเพิ่นบ่กินว่าซั่น
บ่กิน
เพิ่นอนุรักษ์ไว้เนาะ
โอ้
อาจจะเป็นสัตว์แบบว่า คนไทยบางคนอาจจะรังเกียจ
ฮะ
คนไทยบางคนอาจจะรังเกียจ
ตัวตัวแลนนี่นะ
แม่
บางคนก็ญาติมันบอก
แม่
บางคนก็ย้าน
นี้
อ๋อ
นี่คือสิ่งดีๆในสวนมีหยังแน่พาไปเบิ่งแน่หนองไทยนะ ในสวนเนี่ย คือสะอาดแท้
ป้า เฮามายามได้กะ
ที่มาแดด
สะอาด
ปานใดก็คือแบบว่ามีโฮมมีบรรพักมีอยู่ตลอดเนาะโฮม
แม่นแม่น
นี่ ว่าตอนนี้คือฮ้อนมาอยู่ประเดี๋ยว อ๋อทุกคน สวนดอกไม้
สวนดอกไม้ทุกคน
อันนี้เพิ่นปลูกแล้วก็นี่
ผมมีเฉพาะในสวนดอกไม้น้องน้องดาวผ้าเกิดต้องให้เป็นอย่างอื่นแน่
ใช่ค่ะ คนที่ค่ะไอ้ทองขายไปเบิ่งมา
แม่
ในสวนนี้นะ มีหยังแน่ ไปกัน
สิพาเอ้ยไปเบิ่งหยังน้อ
พาเบิ่งเด้อสิพาไปเบิ่ง
น้องดาว
พาเบิ่ง
<laughs> อ๋อขออนุญาตถามแน่น้องดาว ไปถ่ายคลิปนำกันไลเธอแล้วบ่ได้ถามเขาถามอายุแน่อายุจักปีเลยได้บ่
โอ้อายุน้องดาวอายุสิบแปดปีเด้อ
อายุสิบแปดปี
แม่
โอ้สมพรและผู้งามกระดอทุกคน เคยเห็นแต่อยู่คลิปไอโบเนาะมาเห็นตัวจริงแล้ว งาม
แฮง
งามเฮียงทุกคน ป้านี่นี่นี่ น้องดาว
จุดเด่นของ สวน
จุดเด่นของสวน
แมน
สาธารณะคือ
ก็จะมีให้ตลอดทางเลยนะ
โอ้
มีให้ตลอดทางเลยคือแบบว่า เฮากินนี่เฮาสิทิมเพียงควางทิมโททีมคืออยู่บ้านเฮาบ่ได้เด้
เนี่ยเอาไปถิ่ม
แมนไปสิพาไป
เพิ่นทิมกับแบบมีแยกอีเนาะ
แมนแยกขยะ แยกทุกอ่า ขวดน้ำหรือว่าอ่าถุงทุกคน
อยู่บ้านเฮานี่
สิพามาเบิ่ง นี่นี่ สวน นี่เพื่อสิทธิ์ของผู้มาออกกำลังกายและพักผ่อนโปรดงดสูบบุหรี่ ในบริเวณ
สาธารณะ
สวนสาธารณะของคุณค่ะคือแบบ น้องหมานี่บ่เคยเห็นไผสูบนะ
แม่นเข้ามาอยู่ดีบ่เห็นเนาะ
แม่นบ่เคยเห็นไผสูบเลยคือแบบว่าเพิ่นสิอ่ะ บ่ให้สูบเนาะนี่ถ้าห้ามสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ถ้าฝ่าฝืนมีโทษ มีโทษปรับตามกฎหมาย ห้าพัน บาททุกคน
ฮะสูบบุหรี่มีโทษ มีโทษปรับ ห้าพัน บาทบอกทุกคน
จะมีป้ายบอกให้ทุกที่ทุกบ่อนเนาะตาม
ยอดเพลงนี้ทุกคน
มีตลอด ถ้าไผสูบนี่เพิ่นปรับอีดีเด้
อยู่ประเทศไทยเพิ่นเฮ็ดขนาดนี้เลยบ่
แม่นคืออยู่ลาวเฮานี่เนาะที่สูบอยู่ไสก็สูบ
แม่นอยู่ลาวเฮาสิสูบอยู่ไสก็ได้พี่น้อง
แม่นบ่ได้มีก้อนห้ามบ่ได้มีหยังแบบนี้เนาะ
แม่น สูบแล้วก็ทิ่มไปเลย
แม่นอยู่บ้าน
ในมือถิ่มเลยน่ะ
อ่ะมาทีมนี่ นี่ผู้บอกว่าทีมบอลใดนี่แก้วที่อยู่ในมือกัน
ทิ่มวันใดล่ะ กระป๋องเครื่องดื่มขวดพลาสติก โอ้ ทิ่มนี่ได้ละบัดนี้ ขวดอะไรนี่บ่ โอ้ทุกคน สุดยอด
นี่เลยเนาะ สะดวกสบาย ทุกคนก็คือแบบว่ามีมามีมาตลอดทาง
แล้วทาง
ถามว่าอยู่บ้านน้องไทยถิ่มจังได
อยู่บ้านเออเด็กทีมแบบไหนอยู่บ้านเฮาประเทศเฮา
อยู่บ้านเฮานะ
แมน
กินแล้วเราก็ทิ่มไปเลย
สะดวก
ตามสะดวกเลย
แม่น เอาที่สะดวกไผมัน เอาที่สะดวกไผลาว ຢູ່ບ້ານน้องเด้สะ ถิ่มแบบใด ถิ่มคือกัน คือกัน
สมมุติอันนี้เป็นขี้เหงื่อเนาะ กินแล้วกินแล้วย่างไปแบบนี้ก็คือแกว่งถิ่มแบบนี้เลย
โอ้
แกว่งถิ่มเลยนะ
แม่น อยู่เมืองไทยนี่คือบ่ ถ้าเฮาถิ่มชะชายแบบนี้
โดนปรับ
โดนปรับบ่
ถ้าเพิ่นเห็นก็คือเพิ่นสิปรับเฮา ถ้าเฮาถิ่มชะชาย สมมุติอันนี้เป็นขี้เหงื่อเนาะ ย่างไปกินแล้วแกว่งถิ่มปุ๊บ
อยากอยากให้อยากให้ประเทศเฮามีแบบนี้เนาะ อยากให้บ้านเฮามีแบบนี้
โอ้ย ถ้าบ้านเฮามีแบบนี้ก็คือสิดีเลยเนาะ
คือสิแบบ คือสิสะอาดและน่าอยู่แบบเมืองไทยหลายขึ้นเนาะ
โอ้ย อันนี้ย่างไปไสก็เห็นแต่ขี้เหงื่ออยู่บ้านเฮานะ
ก่อนอื่นกะเฮาเฮามาเห็นแบบนี้ เฮากะได้ปลูกจิตสำนึกในตัวเฮาก่อนเด้ เฮาก็ต้องปลูกจิตสำนึกในตัวเฮาก่อนเนาะ ถ้าว่าเฮากลับไปบ้านแล้วกะไปสอนลูกสอนหลานนะ
สอนหลาน
ให้เฮ็ดคืออ่าประเทศไทยเพิ่นเนาะ
บ่ให้ถิ่ม
ให้คือคนไทยเพิ่น
ทีบหรือว่าถิ่มขว้างไป บ่แม่นกินกินแล้วแล้วสิไปถิ่มใสกะถิ่ม
แม่น
บ่ได้
แม่น อันนี้กะประเทศไทยก็สอนให้เฮาแบบได้ฮู้ได้มีจิตสำนึกหลายอย่างเนาะ ประเทศไทยกะ ว้า และเฮามา
สิพามาเบิ่ง
พามาเบิ่ง
พามาเบิ่งนี่
พามาเบิ่งหยัง ป้า กล้องวงจรทุกคน อยู่สวนสาธารณะ
เอื้อยแตงไทย เอ้า
เอื้อยแตง
ขอโทษหลายๆทุกคน จำชื่อผิด เอื้อยทองไทย นี่ ฮู้บ่นี่แม่นหยังนี่
อันนี้คือกล้องวงจรปิด
แม่น ที่เพิ่นสิจับตรวจคนที่ย่างไปมา
โอ้
แบบว่าถ้าเฮาเฮ็ดผิดกฎเพิ่น คือแบบว่าเพิ่นสิเบิ่งในนี้แล้วกะเพิ่นสิฮู้ว่าเป็นเฮา
อ๋อ
ถ้าเฮาเฮ็ดผิดนะ
ถ้าเฮาแบบถิ่มขยะทั่วทีป หรือว่าแบบอันแบบว่ามีคนแบบปุ้นจี้หรือว่าจั่งใด กะแบบเพิ่นสามารถเบิ่งจากนี้จับ
แม่น คือแบบว่าอันนี้คือตำรวจนะ ความปลอดภัยนะ
สุดยอดอีหลีทุกคน อยู่
คือมันมีทุกจุดนะ
ประเทศไทยเพิ่นสุดยอดเนาะ
แม่น
แบบเพิ่นรักษาความปลอดภัยได้ดีเลย
มีทุกบ่อน ที่มันมืดก็คือว่า ที่มันมืดคือแบบว่ากลางคืนเนี่ยเนาะ อยู่แถวนี้มันบ่มีไฟ มีไฟแหละ แต่ว่ามันก็มีกล้องผสมไปนำ มีกล้อง
โอ้
คือว่าตำรวจนะ ความปลอดภัย
สุดยอดอีหลีทุกคน
อีหยัง
ไม่นี่
กล้อง
กล้องวงจรปิด
ตำรวจ
แม่น
อันนี้คือตัวช่วยทำงาน
ตัวช่วยทำงาน
แม่น อันนี้ตัวช่วยทำงานของเจ้าหน้าที่เพิ่น
อ๋อ แบบว่าถ้าแบบ ว่ามีการปุ้นทรัพย์หรือว่า
บ่ถึงขนาดนั้น
ทิ่มขยะทิ่มหยังอะนะ
อ่าคือป้องกันทุกอย่างอ่ะคือแบบ safe safe safety ไว้ทุกอย่าง แต่ว่าที่ผ่านมาที่ผ่านมาที่บัวน้อยเคยเคยมาเที่ยวอยู่สวนสาธารณะแห่งนี้สวนจตุจักรแห่งนี้ยังบ่เคยมีแบบประวัติแบบว่ามาปุ้นจี้ขนาดนั้น
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้คือ save ความปลอดภัย บ่แม่นว่าติดไว้ติดไว้แล้วก็สิอันนั้นจับแต่คนปุ่นคนจี้อันนี้คือ ชาวต่างชาติเข้าใจบ่สวนสาธารณะแห่งนี้ส่วนหลายเป็นชาวต่างชาติมาเที่ยวชาวต่างชาตินี่มักจะมาเที่ยวสิ่ง สถานที่ที่ มีกล้องวงจร อันนี้คือเสริมเสริมให้ให้ชาวต่างชาติได้เห็นว่าเฮ้ยสวนสาธารณะแห่งนี้มีกล้องวงจร
มีความปลอดภัย
เขาต้องปลอดภัย
โอ้
มาเบิ่งมามาเล่นมาเที่ยวอยู่จุดๆนี้เขาต้องปลอดภัยเด้
แม่น
นี่คือหนึ่งอย่างที่ที่เสริมที่
ดึงดูด
แมนแมนฮะ
ดึงดูดนักท่องเที่ยว
แบบ สร้างความสร้างความ
มั่นใจ
ให้ชาวต่างชาติ
อ๋อแม่น
ความปลอดภัยให้ตัวเองเนาะ
แม่นแม่น
แล้ว สำคัญนะอ่ากล้องวงจรจุดๆนี้นี่มันมันมันบ่ได้มีสายไฟฟ้าเด้ เห็นว่าสายไฟอยู่ไส
อ๋อแม่นเด้
เด้ แผงโซลาร์เซลล์ เห็นบ่แผงโซลาร์เซลล์น้อยๆนะ
โอ้อันนั้นน่ะบ่
เออ
แผงโซลาร์เซลล์นั่นตัว
บ่ได้เสียค่าไฟเด้
โอ้
ในสวนนี่ในสวนนี่ในสวนนี่เขาจะใส่ไฟโซลาร์เซลล์ทั้งนั้นแหละ
คือสุดยอดแท้
ก่อนหน้านี้อ่ะใช้ใช้ไฟใช้ไฟหลวงใช้ไฟฟ้า แต่แต่หลังๆนี่เขาใช้ไฟโซลาร์เซลล์แล้วสังเกตย่ำย่ำเมื่อคืนมันจะอ่าจะเปิดไฟจะเป็นไฟสีขาว
อ๋อ
จะบ่มีไฟสีเหลืองแหละคือก่อนหน้านี้เป็นไฟสีเหลืองเนี่ยแต่ อ่าปี ปีนี้ปีนี้ขึ้นมาเขาจะใส่โซลาร์เซลล์แล้วเป็นหมดกล้องวงจรบ่ได้เสียค่าไฟ
ป้า
อยู่บ้านเฮาเดี๋ยวที่มีกล้องวงจรกัน
ฝากจับเลยไอ้
หายากเลยอยู่บ้านเฮาเนาะโอ้
หายากบ่
แม่น
แม่นหายากหลาย
เอาอยู่บ้านน้องบ่มีกล้องวงจรบ่
บ่มีแทบจะบ่มีเลยแถวแถวบ้านน้องนะ ถ้ามันก็สิมีมันก็สิมีแต่ว่าอยู่ในมือ
โอ้
ถ้าอยู่บ้านนอกคือเฮานี่บ่มีเลย
บ่มีบ่ กล้องวงจรนี่ก็ถามว่าแพงบ่มันก็ พอซื้อได้อยู่นะคันว่าสิซื้อสิติดนั่นน่ะ ก็พอซื้อได้นะมันบ่แม่นราคาหลักแสนหลักล้านนะ คือกล้องวงจรนี่ตัวนึงก็หลักหมื่น หลักหมื่นสองหมื่นนี่นะคันสิติดน่ะนะอำนวยความสะดวกเพราะว่าประเทศไทยนี่เน้นกล้องวงจรอ่ะเน้นเน้นเลยเน้นมากๆมาตรการของของคนไทยคือต้องติดกล้องวงจรอ่ะว่าจะอยู่ตามซอกตามซอยตามหยังก็แล้วแต่
ขนาดอยู่ในห้องน้ำบางทีก็ยังเห็นนะ
ห้องน้ำบ่ติด
แล้วข้างนอกอะนะ
อ๋อห้องห้องข้างนอกติดข้างนอก
ข้างนอกที่เข้าห้องน้ำนะ
ประเทศไทยคือแบบว่าเดินไปที่ไหนก็มีแต่กล้องวงจรปิด
แม่
นี่รู้สึกและบัดนี้เฮาเฮาฮู้แบบว่าเข้ามาในประเทศเพิ่นนี่ก็เฮาไปเห็นแบบกล้องวงจรปิดหรือสถานที่ต่ ก็แบบรู้สึกอุ่นใจ
อุ่นใจบ่
อุ่นใจ
อ๋อเวลาบัดเวลาเห็นตำรวจคือสั่นเลย
สั่นแบบ ว่าจังได๋
เวลาเห็นตำรวจเวลาเวลาเห็นรปภคือสั่น
สั่นแบบว่าตอนอยู่บ้านเขาแล้วแบบเห็นแบบเขาปั๊บรถปั๊บนี่เนาะ เขาก็เลยแบบ
ก็เลยแบบ
แบบว่ากลัวย้าน
ก็เลยแบบว่ามีความแบบว่าคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านั้น ก็เลยไปใส่มาใส่ก็เลยย้าน
แม่
แม่คืออยู่บ้านเฮานี่เนาะน้องสิบอกให้ฟังคืออยู่บ้านเฮาถ้าเห็นนี่นะเฮาขี่รถไปตามทางแล้วเพิ่นสิกวางเฮามาว่าเฮามาแล้วเพิ่นเพิ่นสิปั๊มเฮาทั้งๆที่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดซึ่งบางเทื่อรถเฮาสิมีหนังสือมีเอกสารอย่างครบก็อย่างเนาะ
แม่เขาต้องหาแนวมาถามเขาว่ามีนั่นมีนี่บ่ถ้าบ่มีอย่างหนึงก็คือแบบ
โดน
โดนจ่ายเงินให้เขา
บ่มีอย่างนึงคือโดนไปเลยเนาะอยู่บ้านเฮานะ
ค่าน้ำค่าในว่าซั่น
ค่าน้ำค่าไหนก็แม่ได้ซีสาวพันนะ
จ้าจ้า โอเคเนาะวันนี้ก็ถือว่า มามาเบิ่งกล้องวงจรบ่สิมาหยังนี่
เบิ่งหลายอย่าง
หลายอย่าง โอเคเนาะก็ถือว่า สาวลาวก็ได้ตาสว่างว่าสันสา
ตาสว่าง
แม่นไปใส่ก็อบอุ่นนะทุกคนเพราะว่ามันมีกล้องวงจรปิดตลอดทางเลยไปคนเดียวก็ยังแบบว่าย่านอยู่แต่ว่าเขาก็ยังมีความอบอุ่นเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดตามทางที่เขาไปตามซอยหรือว่าตามทางที่เขาไปทุกที่มันจะมี
ครับผม
รู้สึกอุ่นใจเนาะ
ครับ โอเคครับผมเนาะแต่คลิปนี้ก็ถือว่าตาสว่างแล้วเนาะ
ตาสว่าง
เออตาสว่างแล้วเนาะกล้องวงจรเมืองไทยสองสามโซ่บ่ได้ใส่ไฟฟ้า เออ
เจอบ้านทำมีแบบนี้เด้
และที่สำคัญคือบ้านเฮานะ
แต่ว่า
มีวงจรปิดกล้องวงจรปิดเขายังลักเอาประตูกล้องวงจร
โอ้โหลักเอากล้องวงจร
แม่น
บ้านเขามีแบบนี้กัน
ลักเอาเพจยังเลยนี่
เขาลัก เอาไปขายเอาไปย่างนั่นแหละเพราะว่า
แต่ว่าแต่ว่าเมืองไทยเขาเขาเขาจับคนสื่อเด้ เขาเขาจับเขาจะบ่เน้นจับคนหลักเขาเน้นจับคนสื่อ
บ้านเฮานี่โอ้ยของลักเฮงมากเลยเพราะว่าราคาคือ
ก่อน
โอเคนะพี่น้องเนาะ
สำหรับคลิปนี้
ก็ถือ
เปิดแล้วเจ้า
ครับผมก็ถือว่าสำหรับที่นี่ก็ สาวลาวได้ตาสว่างแล้วเนาะ
ขอบใจอ่า
จ้าจ้าจ้า
น้อยแล้วก็ขอบคุณขอบคุณประเทศไทยขอบคุณ เอฟ ซี คนไทยที่
ครับผม
ให้กำลังใจสาวผู้แข่งตลอดเด้อ
ครับ
บ๊ายบาย
ครับสบายดี สวัสดีครับผม